กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุคน สุหมองสุบอนพบพ่อกับส่องน้องแคทพี่น้อง ในยามแรงๆ แสงแดดพี่น้อง งัวเขารักเลย อันนี้มันเป็นหมากยังพี่น้อง อันนี้มันคือหมากยัง สามีเขาไปขึ้นมา เม่นเขามาบอกเขาในเด้อพี่น้องว่าอันนี้มันคือหมากหยัง
ชิ้นก็ถ่ายคลิปไปได้
ไปเบิ่งสามีเขาอ่ะสามีเขาเห็ดหยัง เฮ้ย
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
จะเห็นหยังเฮ้ย
ปลูกผักบุ้งทำมันสิได้ติด
ปลูกผักบงเพิ่นว่าคันมันสิได้กินคันมันสิติด
ผักบุ้งก็ปลูกแล้วดอกพี่น้องเอ้ยบ่แม่นปลูก ปลูกใหม่ดอกปลูกเก่ามัน
ลกออกมาแต่ในสวนตัวพุ่นมันบ่งามพี่น้องมันงำโนลกออกมาเน็บคันมันสิติด มันก็สิติดให้เฮาอยู่บ่เนาะพี่น้อง ติดให้ใครอยู่เนาะพี่น้อง สิได้เก็บกินเนาะ สวนแตงกับสวนถั่วพอน้องแทน แล้วก็ ปลูกพริกใส่ ปลูกผักอีตูใส่แล้วก็ มุมมุมนั่นเฮาก็หว่านหอมป้อม มันสิติดหายเจ้าอยู่เฮ้ย
ตึกเลยอันนี้ก็หา
หากมันลอยเนาะติดอยู่ดอกมันมีหากอยู่
ลงมาได้ทางบ้าน
อ้ามัมมัม น้องแทน บรรยากาศยามหนึ่งแรง กับเทียงนาหน่อย
เอามัน ไปใส่
อาบน้ำแล้วเราได้ลูก เบิ่ง ไล่เตะด่าคนกันนะเบิ่ง เบิ่ง ไล่เตะด่า ไล่เตะด่าคนกันนะ ไล่เตะด่ากันนะ เพเพลูกเพ แทน ยิ้มนี่ผู้ชายตายน่าเป็นแถบ ไปสาย บ่มห้ามสิไปใส่
จริงว่านี้ หาจริงว่า
เที่ยงนา เที่ยงนาเน้นน้อยพี่น้องเอ้ย ปูน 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 ปูนปูน ม่วนบ่ มีความสุขบ่ มีความสุขแฮงอยู่ในรังง่วนน่ะ บ่ ฮะ คือกันอยู่บ่พี่น้องพ่อกับลูก บ่ได้คือจักดี ต้องใช้ลูกข้างบ้านอยู่
เมืองแน่ตีน
อืม
เดี๋ยวนี้
กูย่านแกง
เมนูมื้อนี้พี่น้องแกงเห็ดปัวกับเห็ดละโงกใส่กันเลยค่ะต้มแซ่บปังงัว ทอดปลาหมึก
หมักพริกตะดองนะเนี่ย
บ่หพริกซื่อ
ดองพริกตะดองโอ้ยาเด้อ
มาข่อยบ่ได้ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ยบ่ถึง
สบายดีพ่อพี่น้อง
สบายดีน้องพี่ มากินข้าวนำกันเด้อ
อย่าเสพนะ
กินข้าวแลงกันเด้อพี่น้องเอ้ย
แกงหมักพริกดิบ
มีแต่น่ากินแซ่บ
มันนี่คือแปลกแทน ฮะ โมเดล มันแปลกก็ได้มึงเนี่ยมึงนี่
มือไกลวันศิล
มื้อดีก็ดี
ไปแม่
ๆมีแต่นั่งตาเขา
ไปอยู่นั่นไม่ใหญ่มั้งพ่อ
นับมานะ
บาบาบา
จูบแน่จูบแน่
หวานจะน้อยป้าแต่ยินป้าก็สิว่าเลขหยังอีก
โอ้ยห่อนเด้ คือบ่มีไฟเปิดพัดลมไหนวะ
ยับเขาตีทางนี้ มา
ป้าป้า
เอามา
ปูปู เอ็กไม่งอดความ
อืม
ตลอดผู้เดียว
อากาศก็ร้อนผลึกผเลือ อ้าวอีเอียง เอียงกินข้าวกับหยัง หึ
อืม
อืม
น้ำมาอีกเนี่ยเฮ้ย
เอา คุณแก้ว
เอาหนาเขา
อืมถือมันได้
อืม
วางฟิตอย่างนั้น
ลืมบ่
ปาดกินจนสิอิ่มแล้วพี่น้องพอน้องแท่นนะ
ชิมมังกร
ซิมเบิ่งก่อน คันอาหารบ่ถือปากมันออก
พอบางห้านั่น จากจังโมงเขากินแหละจังโมงนะ
กินจองโมงปลาย
หมอสิมาบ่
ยังทันได้ตื่นปุ๊บกินข้าวเลย
ก็ดีว่าหมอสิมากินตำมันข้าวปุ้น เหลือแต่อัน
ลายกระโตก
นอนแห้งอะไรมือเช้า
ไล่กระโตกก็ยังบ่เหลือ ยังไปอีกที ไล่กระโตกก็ยังบ่เหลือว่ะแต่ยังไล่กระโตก
เอาเรื่อง
เฮาอยู่เป็นพิธีกรก่อนพี่น้องเอ้ยเฮาบ่ทันได้หิวปานใด
เอา
เฮากินลูกชิ้นเบิดลูกหนึ่งแล้วก็มานี่ก็เฮาสิบ่หิวปานใดนี่กะ
ลูกหนึ่งหรือไม่หนึ่ง
ลูกเดียว ลูกสีแดง เฮาแกงเห็ดปวกใส่เห็ดละโงกพอดีทั้งน้ำทั้งตอนพอดีได้ถ้วยหนึ่ง อันต้มปลาง่วนนะกาพี่น้องเอ้ย มะขามเบิดต้นหนึ่งความสม
กูว่าเรากินแต่ตอน กูอยากทามันอยู่
ไข่ให้ต้ม
เมื่อระบบมะขาม
มาความต้องอย่างนะครับ
คุณมากเลย
ทำให้ข้าว
มันบ่ขาว
ตัวก็ต้องเกี่ยวคือกันเห็นในนี้
กินเอามา
ห้ามนั่งออกลูก
ว้ายอีปีออก มาพี่มาพี่ มาไว้มาอยู่น้ำอาไว้ไว้ หิมะหิมะ มาพี่พี่
ไปส่งโอไปหามาแล้ว
เป็นหมาฮะ
มาพี่มาพี่
อืมเอาโอไปหา
ไปใช่ไหม
มา มา
ไปป่ะ
มันจะมามันเอา
อย่าได้ล่าบ่แม่นน่าเดชอ้าว
อืม
อืมเอาน้ำกันเนาะ
พากันกินข้าวกับน้ำสนั่นพันพืช แนวกินกันก็ยังว่ามีน้ำสดอยู่
มีกันแนวมาทำ กินข้าวกับน้ำ
มาหามามาพี่มาไว้บางแน่แบกก็ไออยู่ผู้ มา
เช้าเช้าเกือบเลย
อืม บางครั้งไปใช้มาเบิดมือมื้อนี้ มาลูก ไปใช้มาเบิดมือ ไปใช้มาเบิดมือ มอืม มีแต่เขาในเสือน
เอาลูกมันก่อน
ตีกันอยู่หลังไม้อยู่แหละ สองคนเฮา โอ้สอง ใช่ลูก
เอ้ยเอ้ย
บางคำได้บางคำได้กินยังแหน่เมื่อหาอีไม่ใหญ่นะ
ถามมึงรู้มันเถอะเด้อ รู้มันง่ายบ่
ฮะ
บ่ครับ
บะเมื่อหาอีไม่ใหญ่ได้กินยังแหน่
ในที่เจอ แต่เวลามันนอน เวลามันไปโรงเรียนไหน
โอ้ย โอ้ย ใช้ใช้ลูกเมื่อบ้านเพี้ยนซื้อออกมาโดนะ บอก ก็บ่ซื้อออกมา
กูเมื่ออยู่กับยังไงกัน
มาแล้วผันมาเองเอง มันก็บ่มีแล้วของโตบ่ซื้อมาหอยไว้ อืม ห่วยให้มันออกเอา มันบ่มีลูกมันบ่มี
นม นี่นายให้นม เขาเจอนมมาสู่
เออใช้ลูกโดบังคับเด้
เบิด
ใช้ อืม
กินกันไม่ไงกิน
มันอืม
คุณเด้ผู้นมผู้เอานมแทนลูกเอานมแทน
หายความมือ
อืม เด็กตาซอย
ทำสิกิน
กินนมเล็กตาซอยแหละพี่น้องเอ้ยพูนแหน พูน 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 เขาดูดกินลูกเขาบ่ได้แหนกินแบบนั้น อืม เอาให้เอาไป
โอ้ยเอาให้เลยกี่ที่นะ
โอ้ย
เอายังให้คือกันนะเดหมู่เนี่ยก็ทั้งคืน
เฮ้ย เฮ้ยเอาไหม
มา
ถึงไหม
ขอเนี่ย
เอาให้เอาลูกเอา
ไหน
ทิมให้เขาแล้วบ่แม่นติลูก
อืมมันจะแตก
หืม มันสิแตกจะเห็นอันนั้นลูก มาอาจอให้กินมา มา เอามา บ่ โอ้ยให้ซื่อๆข่อยก็บ่เอา อืม
ตกล่างเด้อ
เมื่อวันที่ค่ะ
เจ็ดบอก
ยังเห็นยังแต่วันที่ มาอาจอให้กินมา
รถแห่น้องเทียน
ยัง
รถแห่น้องเทียน
ดีค่ะ
น้องเทียน
เวลา
นี่
เขาเขาเหลือยัง
เขาก็ล่ำล่ำไปเซล
เอาอีกตัวเด็กน้อยซื่อๆ เบื่อนเขา
อ่ะอ่ะอ่ะ นี่ลูกอ่ะอ่ะ
จักเลี้ยวเขาเว้ากันเนาะ
พี่พี่ลูกอ่ะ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 พี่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  พี่ กินนม
แรงเขาเสือลิงเนี่ย
ค่ะแต่ร้านพี่น้องเอ้ย
มันเตะ
ขอโทษขออภัยหลายๆ
แรง
คลิปหน้าพ้อกันใหม่อยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคน
อยู่สอบ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องแคทในเด้อพี่น้องที่สำคัญก็อย่าลืมกดรับชม
โซ่สามเสียง ไปเลย
สบายดี